ก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาทำการเอาต้นสะระแหน่นะครับ ผมกลัวว่ามันจะตายนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเอาไป ไว้ขยายพันธุ์นะครับทำปลูกใส่ในกระถางนะครับ ในกระถางในอะไรพวกนี้เราไว้ก่อนนะครับ ก็จะอยู่ตรง บริเวณนี้เลยนะครับ ตรงข้างต้นหม่อนนะครับ ดูต้นหม่อน โอ้ต้นเบลเลอร์เลย ดูสภาพ ตรงนี้นะครับ พามาดูนะครับสะระแหน่นะครับสะระแหน่ ดูตายหมดเลย นี่นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะเนี่ยพวกอันเนี้ย ก็คือเราเอา ผมจะไปขยายพันธุ์ไว้ก่อนนะครับ ผมกลัว ว่ามันจะตายนะครับ ถ้าเผื่อ น้ำขึ้นหรืออะไรมาอีกนะครับ ท่วมอีกรอบหนึ่งนี่ก็ ไม่เหลือนะครับ พวกสะระแหน่พวกนี้ก็คือว่ามันปลูกง่ายนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปปลูกนะครับ ก็คือใช้แค่ยอดนะครับ เราจะใช้แค่ยอด ประมาณนี้ แค่นี้นะครับ ก็สามารถที่จะนำไปขยายพันธุ์ต่อได้แล้วนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะทำการ เก็บออกให้หมดนะครับ เก็บออกเพื่อ ที่จะไปทำการขยายพันธุ์นะครับ ถ้าอย่างน้อยนะครับ เราก็ยังเหลือพันธุ์เอาไว้กินนะครับ นี่นะฮะดูสภาพต้นส้มก็ยังอยู่ นะครับ ต้นส้มยังอยู่ บ่อปลาไม่เหลือปลาสักตัวเลยเงียบ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเด็ดยอดออกไปปลูกนะครับเอาปลูกให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ต้องขยายพันธุ์ไว้ นี่นะครับ ผมก็จะตัดไปแค่ยอด นะครับ แค่ยอดประมาณนี้เลย แล้วอันนี้เดี๋ยวเราก็ไปเสียบลงดินเลยนะครับ แค่นี้ เขาก็สามารถที่จะติดนะครับ แล้วก็ ออกรากได้เลยนะครับ ก็คือต้นแตกได้นะครับ แค่นี้เราก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้นะครับ ต้องขยายพันธุ์ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่มีกินแล้วมันจะ ยุ่งยากเลยนะครับ ถ้าตายหมด นี่ครับ แล้วผมก็จะเตรียมที่สำหรับ ปลูกนะครับ นี่ผมจะนำมาไว้ในนี่เลย ผมก็ใช้แบบตัดขวดมานะครับ เพื่อที่จะเวลาเหมือน เราขนย้ายเนี่ยมันจะได้ง่ายหน่อยนะครับ อย่างน้อย มันก็ยังเราก็ยังนำขึ้นที่สูงได้นะครับ นี่ แล้วก็ วิธีการนำไปจิ้มนะครับ เนี่ยให้เราเด็ดนะครับ ให้เหลือเป็นตออย่างเงี้ย เพื่อ ที่จะเสียบ ประมาณเนี้ยประมาณอย่างนี้เลย คือดินตรงเนี้ยผมทำการรดน้ำไปแล้วนะครับ เพื่อให้เราเสียบง่ายนะครับนำ พวกตัวยอด นะครับ ยอดใบพวกนี้มานะครับ มาเสียบได้เลย ก็คือยอดพวกนี้ที่มันเป็นสีอย่างนี้ก็คือว่า ของผมนี่คือว่ามันจมน้ำหมดเลยนะเนี่ยนะครับ คือมันจมน้ำหมดนะครับ มันก็ยังมีเหลือให้เป็นยอดเขียวๆอยู่นะครับ ก็เลยว่าต้อง ขยายพันธุ์ไว้หน่อยนะครับ ถ้าว่าหมดนี่คือจบข่าวเลยนะครับ ไม่มี พันธุ์นะครับ บางทีเผื่ออยากกินลาบอะไรพวกนี้ เราก็ยังพอที่จะมาเด็ดตรงนี้ได้ แล้วคือพวกนี้คือมันปลูกง่ายนะครับ เราก็ แค่ เด็ดยอดจิ้มแค่นี้ ก็ที่จะขยายพันธุ์ได้แล้ว เดี๋ยวก็จะจิ้มให้เต็มกระถางไปเลย นี่นะครับ ก็เราก็ทำการจิ้มไว้ให้เต็มกระถางเลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็แค่รดน้ำนะครับรดน้ำปกตินะครับ นี่ คือผมต้องทำการ เอามาจิ้มไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าเอาไว้อย่างนั้นนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ที่ว่าจะตายค่อนข้างที่ว่าจะเยอะนะครับ ต้องมาขยายพันธุ์ไว้ก่อนนะครับ ไม่นั้นอดกินแน่ อย่างน้อยถ้ามันอยู่บนนี้นะครับ แล้วถ้ามันงามอะไรเราก็ค่อยจับเด็ดยอดขยายพันธุ์ไปได้อีกทีก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็นี่เลยมา เก็บพันธุ์นะครับ ที่ โดนน้ำท่วมนะครับ พวกต้นสะระแหน่นะครับสะระแหน่เอาไว้กินกับลาบกินกับ อะไรต่างๆนะครับ นี่ ของผมนะครับ เกือบตายหมดนะครับ ก็ยังดีที่ยังมียอดเขียวนะครับ พอที่จะเหลือเอาไว้ มาไว้ให้ขยายพันธุ์ได้นะครับ ก็ต้องนำมาจิ้มไว้ในกระถางนี่เลยนะครับ มีอะไรที่ดูแล้วมันไม่ตายมันขยายพันธุ์ได้ต้องเอาออกมาไว้ก่อนนะครับ นี่ แค่นี้นะครับ คือมันเราปลูกด้วยยอดได้นะครับ แค่รดน้ำเช้าเย็นแค่นี้พอนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ